รีวิวระบบเสียง สายแข็งอินเตอร์กรุ๊ป by ก้อซาวด์นิคม แห่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขาดียังไงเดี๋ยวพาไปดู <laughs> อย่างจ้าบแน่นอนสุดยอด
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
sub bass ข้างละ9ใบ18 ดอก ใช้ตู้ของ KKA 218 by ก้อซาวด์นิคมแม่อย่างจ้าบครับท่าน เสียงกลางแหลมข้างละ8ใบก็ใช้ของ KKA เหมือนกันแม่อย่างจ้าบ Front fill 2ใบก็ใช้ของ KKA นะจ๊ะแม่อย่างที่ Power ใช้ของ Lab กูเพนกับโฮนิก <laughs> อย่างจ้าบ Side fill กับมอนิเตอร์เขาก็ใช้ KKA หมดแม่เขาเหมาจริงอย่างจ้าบเลยทีเดียว คอร์สใช้ของมา นี่แม่อย่างที่ Stage box ใช้ของ Midas DL 251 หน้าสีเงินมาเลยทีเดียวอย่างจ้าบสุดยอดแม่สวยงามอันนี้
Hey. Hello. Hey, one check the sound. Ha. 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 Two, two. Hello, the sound. Check, check, check. One, two. Hey, สวัสดีครับ Hey. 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 สวัสดีครับ ทดสอบ Check, check. One, two. Hello. Ha, ha.
มือ mix ก็เสียงแหบกว่านักร้องอีกนะ
ถึงสายลำโพงพี่ลองต่อสายลำโพงเลย ลองต่อสายลำโพงออก ว่าหายหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม four
ไม่รู้อย่างไร ก็ได้แต่รักยกยอ ตอนรถติดไฟแดง น้องไม่พูดไม่แล น้องยืนแข็งแข็งกลอ อยากบอกรักกับเธอเหลือเกิน มันคุยเขินแอบอยู่ในใจ เธอเป็นหญิงฉันเป็นชายทำไม่ได้ไม่รู้อย่างไร ก็ได้แต่รักยกยอ ตอนรถติดไฟแดง น้องไม่พูดไม่แล น้องยืนแข็งแข็งหุ่นกลอย ทักทายพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม อยู่กับเราจักรจีผู้รีในช่วงแรกก่อนนะ เราสนุกเผาหัวไปก่อนนะช่วงนี้ ก็ได้แต่รักยับยับ ตอนรถติดไฟแดง น้องไม่พูดไม่แล น้องยืนแข็งแข็งหุ่นกลอยอยากบอกรักกับเธอเหลือเกิน มันคุยเคินแอบอยู่ในใจ เธอเป็นหญิงฉันเป็นชายทำไม่ได้ไม่รู้อย่างไร ก็ได้แต่รักยับยับ ตอนรถติดไฟแดง น้องไม่พูดไม่เล่ น้องยืนแข็งแข็งหุ่นกลอยก็ได้แต่รักยับยับ ตอนรถติดไฟแดง น้องไม่พูดไม่แล น้องยืนแข็งแข็งหุ่นกลอยน้องไม่พูดไม่แล น้องยืนแข็งแข็งหุ่นกลอยน้องไม่พูดน้องไม่แล น้องยืนแข็งแข็งหุ่นกลอย
เอาใจวัยรุ่นเด็กนักมวยเมืองเพชรบุรีด้วยนะคะช่วงนี้
ครับผม
จ้าจ้าจ้า
สิ้นหน้าหนาวพวกเราหนุ่มสาวชาวเพชรพื้นหน้าหลังเกี่ยวข้าวเสร็จหนุ่มสาวชาวเพชรเที่ยวลาน ผู้คนมากมายโอ้โหจงโลกจงลานตัดเรามาลงหลงลานผ่านดงตาลสู่ลาน โอศกบ้านนาก็ตั้งท่าเตรียมตัวประกาศเรียกเจ้าของวัวให้เตรียมตัววัวลงลาน ไอ้เด่นไอ้แดงไอ้ดอกสะเดาก็พวกหัวขานวันในชื่อไอ้ไข่หวานนอกรูกันนั่นดอกชาโอ ไอ้ดอกชาโอ คนโคนไม้ไข่หวานนะเขา50รอบขาในเจ้าไข่หวานนั่งสบายอยู่ เป็นว่าที่นาไม่เคยมีใครไอ้ข้ารู้แต่คนข้างๆที่นั่งอยู่ เขาพูดว่ายังไงอะเขาบอกว่ากูรู้แต่กูหมายพูด ไอ้เจ้าไข่หวานนะสิบรอบผ่านมันสบายพี่น้องขอบลาแต่หญิงชายไม่ต้องใส่ไม้ก็ตัดจิ้มแช่ไอ้ดอกชะโอนนนเย็นทำท่าหมดเรี่ยวหมดแรงนอนไว้ก็ตักทิมแช่ให้มีแรงสู้ไอ้ไข่หวาน ชรบุรีถิ่นที่เราเกิดกาพวกเราทั้งหลายนั่นแหละก็ว่าเมืองเพชร ของกินมากมายที่เที่ยวทั้งหลายก็รัวเสด็จแต่ว่าไหนมีเพชรมีแต่ต้นตาลเยอะแยะ ว่าจากล้านนาเราก็พากันทำตาลตาลตะโนดนั้นหวานแสบไส้แต่คงเฉียวแหละ แต่กว่าจะได้ใช้เหงื่อเล็กน้อยต้องลายแหะต้องนั่งเคี้ยวจนเหงื่อแฉะทั้งผักทั้งแปะค่อยจะมี คนยากคนจนคอยมีคนก็อยากเข้าไกลเขาเป็นกินโคสะควายหัวตัวได้มาเรื่องศักดิ์ศรี จะรักจะจนคิดหรือว่าพ้นความเป็นผีลองเกิดมาจนมั่งซี่ เขาพูดว่าอย่างไงคนเพชรเขาว่าสมนาอยากอ่อนเข็ม โลกเมืองเพชรต้องจะได้ อดทนไม่ได้เพชรแห้งพ้นแต่หัวใจก็ยิ่งเค็ม ไม่เค็มไม่ว่าจะตายดอกเบี้ยมันเต็มกระเพาะและลมลมทั้งเข้ามาในวงและเมียว่า ที่เขาหังที่ใส่ปากกาผู้คนเล่าขานเป็นตำนานสืบกันมา ของที่พวกแดงไว้ของเราที่มุ่งหน้าจะไปจะมาจะแวะเที่ยวเมืองเพชร
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู
จุกครู